ใบต่อมาใบที่สามสิบห้าแอบมอง แอบมองจากใครก็ไม่รู้ นะมองเห็นแต่ด้านหลังไม่ชัดเจนไม่รู้ว่ามีคนแอบมองแต่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใคร นะอะไรทำนองนี้ ความมันเป็นความอยากรู้อยากเห็นความกังวลความ ห่วงใย นะ บางทีก็อาจจะมองว่าเป็นการห่วงก็ได้หรือหวงก็ได้ หรืออาจจะเป็นการแอบรักแอบหลง กำลังแอบมองเขาอยู่ถูกหรือว่าโดนจับตามอง บางทีอาจจะมองว่าเป็นคนที่ชอบทำตัวลึกลับ ชอบติดตามหรือค้นหาเรื่องราวของคนอื่นหรือชอบเอ่อยุ่งเรื่องชาวบ้านอะไรทำนองนี้สอดรู้สอดเห็นนะเรื่องของชาวบ้าน มักจะเป็นคนที่ มีมุมสว่างที่เปิดเผยนะและก็มุมมืดมุมมืดที่เป็นโลกส่วนตัวนะของตนเองอยู่ แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องมีทั้งมุมมืดและมุมสว่างนะ เห็นเท่าที่เขาให้เห็น การที่อยู่ในมุมมืดเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นคนที่ ยังไม่ได้รับโอกาส นะครับ หรือ มองว่ากำลังรอโอกาสอยู่ก็ได้ กำลังรอโอกาสอยู่โอกาสดีโอกาสเหมาะค่อยแสดงตัว หรืออาจจะมีความคาดหวังว่าตัวเองเนี่ย สักวันหนึ่งแหละต้องมีโอกาสกับเขาบ้าง ถ้ามองในแง่ร้ายก็อาจจะเป็นมองถึงเอ่อเป็นความอิจฉาริษยาก็ได้นะ เป็นการแอบตามแอบดูด้วยความหึงหวงก็ได้หรือเป็นเป็นห่วงก็ได้เช่นพ่อแม่เป็นห่วงลูกก็เลยแอบตามอยู่ห่างๆดูลูกอยู่ห่างๆแอบตามแอบดูอยู่แต่ไม่ได้แสดงตัวให้ลูกเห็น ความรัก จะเป็นคนรักเก่าแอบดูอดีตคนรักกับแฟนคนใหม่ การงานก็ แอบไปดูข้อมูลเขาไปก๊อปปี้งานคนอื่นนะไปการเป็นการเลียนแบบนะครับหรือ คุณเองเนี่ยกำลังทำงานได้ดีแล้วก็มีคนมาแอบดูข้อมูลของคุณแอบก๊อปปี้งานของคุณเนี่ยก็เป็นไปได้ อาจจะมองว่าเป็นการอาจจะไปหาลู่ดู ลู่ทางซะก่อนนะดูเขาทำก่อนดูลู่ดูทางเขาก่อน ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่ซะก่อนแล้วก็ค่อยขยับขยายค่อยเริ่มต้นก็ได้การเงินล่ะ การเงินก็การเงินติดขัดไม่ค่อยคล่องตัวแต่ก็พยายามหาช่องทางหรือว่า แนวทางในการแก้ไขอยู่นะครับ ความรัก อาจจะเป็น ความรักที่มีมือที่สามนะ เข้ามาแทรก แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือว่า ไปหลงรักสามีหรือภรรยาภรรยาของชาวบ้านเขาอ่ะแบบไม่เผยตัวแต่แอบชอบเขาอยู่ นะครับ ด้วย ความที่คนในไพ่เนี่ยหันหลังไม่เห็นหน้าเนี่ย มันบ่งบอกถึงการมีตัวตนของเขาอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนคนนั้นน่ะคือใครนะครับ